สวัสดีครับสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 18 สิงหาคมอยู่กับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาติดตามดีล Endo กันต่อนะครับตรวจร่างกายผ่านแล้วรอชูเสื้อแล้วก็มาดูเหล่าบรรดากูรูนะครับทั้งเยอรมันแล้วก็ญี่ปุ่นบอกว่า Endo เนี่ยของแท้นะฮะแล้วก็ตอบหงนะครับว่ามีแผนซื้อเพิ่มอีกหรือไม่เรื่องนี้มีคำตอบจาก2นักข่าวมาฝากด้วยก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Premium Craft Pizza นิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมีหลายสาขาต่างจังหวัดมี3สาขาด้วยเช่นกันโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ รวมไปถึงพื้น Smart Mat นะครับสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับใครต้องการปูพื้นบ้านใหม่นะครับพื้น SPC Smart Mat ตอบโจทย์นะครับกันเชื้อรากันแบคทีเรียกันปลวกกันน้ำ 100% ผิวสัมผัสคล้ายไม้จริงมีลายให้เลือกมากมายรับประกันคุณภาพ 15 ปีสนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑลร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 063-208-1188 นะครับฝากเอาไว้ด้วยนะฮะ มาครับ ก็เริ่มต้นนะ มาอัปเดตเรื่องราวของ Endo กันต่อกันเลยนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ครับเดินทางมาตรวจร่างกายตามนัดนะ ก็ มาถึงเย็นๆประมาณบ่ายๆเย็นๆตามเวลาประเทศอังกฤษแต่ถ้าเป็นเวลาไทยก็คือดึกๆบ้านเรานั่นแหละก็จะมีภาพหลุดออกมาว่าตรวจร่างกายเสร็จสิ้นแล้วฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ confirm ว่าตรวจร่างกายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วรอเซ็นสัญญาแล้วก็เปิดตัวเป็นนักเตะใหม่นะครับดังนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรอันนี้ รูปที่หลุดออกมานะครับก็เหมือนเป็นแฟนเพจของ Endo เป็นแบบเหมือนแฟนคลับที่เขาทำ Twitter ให้ Endo อยู่แล้วเนี่ยเขาไม่น่าจะเป็นคนใกล้ชิดใกล้ตัวนะฮะนี่ถ่ายรูป Endo ครับใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีออกมอมอหน่อยนะผมไม่รู้ว่าสีอะไรอ่ะซูมเข้าไป เขาเรียกว่าสีเทา เนี่ยแหละฮะแล้วก็ขึ้นรถตู้ไปคือตัวร่างกายเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาใดๆทั้งนั้นรอชูเสื้อเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆน่าจะวันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้จะมีการประกาศชูเสื้ออาจจะดึกหน่อยหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจ นะครับ ทีนี้ครับมาดูกันที่ เรื่องเบอร์เสื้อ มี Twitter ที่ชื่อว่า Samurai Warrior นะครับก็เหมือนจะเป็น Twitter ทีมชาติญี่ปุ่นแบบแฟนคลับทีมชาติญี่ปุ่นอย่างเงี้ยเขาก็เดานะครับว่า ตัวของ Endo นะวาตารุ Endo จะเลือกเบอร์3แน่ๆถ้าเบอร์3ว่างอยู่ซึ่งตอนนี้เบอร์3ว่างอยู่จริงๆเพราะอย่างที่เราทราบกันนะฮะว่า ทางฟาบินโญ่ย้ายออกไปแล้วแล้วฟาบินโญ่เบอร์3ไงแล้วตอนนี้ Endo มาแทนที่นี่เคยอยู่เฟรมเดียวกันมาก่อนด้วยนะ แล้วเบอร์3เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์โปรดของ Endo โอเคในทีมชาติอาจจะเป็นเบอร์6บ้างเบอร์อื่นบ้างแต่ในชีวิตเขาส่วนใหญ่จะใส่เบอร์3ซะมากกว่าเป็นเบอร์ที่เขาชอบที่สุดนี่ ทีมชาติญี่ปุ่นแฟนคลับทีมชาติญี่ปุ่นเขาบอกนะแล้วก็ ตั้งแต่อยู่สโมสรแรกนะครับ โชนันเบลมาเล่ก็ใส่เบอร์3แล้วจนมาถึงปัจจุบันอยู่สตุตการ์ดก็ใส่เบอร์3เขาใส่เบอร์3ทั้งหมด8ซีซั่นด้วยกัน ตั้งแต่ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะอาชีพอ่ะ นั่นแปลว่า ก็เกินครึ่งอ่ะที่ใส่เบอร์3อ่ะตั้งแต่ขึ้นมาเป็นสู่ระดับ professional นะฮะ ดังนั้นผมว่าในเมื่อเบอร์มันว่างอยู่ <laughs> ไม่น่าพลาดครับน่าจะเลือกเบอร์นี้แน่ๆฮะ เบอร์โปรดเลยแล้วมาก่อนไงส่วนสมมติว่าถ้าเราไปซื้อใครมาซื้ออันเดรซื้อใครอ่ะ ดูกูเล่พวกนั้นอาจจะต้องไปเลือกเบอร์อื่นซึ่งเบอร์14ของเฮนโดก็ยังว่างอยู่ก็ถือว่าเป็นเบอร์ที่สวยก็เก็บเอาไว้ได้แต่ว่าเบอร์3เนี่ยผมเชื่อว่าจองไว้ให้กับคนนี้แน่ๆฮะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ทีนี้ครับมาดูบรรดากูรูนะครับของ คนที่ใกล้ชิดในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคนที่เป็นใกล้ชิด ในฟุตบอลเยอรมันแบบนี้เขาก็น่าจะได้ดู Endo มากกว่าเรามาดูเขาพูดหน่อยว่าเขาพูดอย่างไรบ้างก็ทาง Empire of the Kop นะครับก็เชิญ ยานาเกะฟยาทอฟนะครับมาพูดคุยถึง Endo นี่แหละคนนี้นะเป็นกูรูฟุตบอลเยอรมันเป็นนักข่าวฟุตบอลเยอรมันนะครับ เฟียทอฟเนี่ยเป็นอดีตนักเตะด้วยนะแล้วอย่างที่บอก เขาเป็นทั้งอดีตนักเตะและเป็นนักข่าว เขาก็พูดถึงความรู้สึกเขาว่าในดีลของ Endo เนี่ยมันน่าจะเป็นดีลที่ดีสำหรับลิเวอร์พูลนะ เขาเป็นแฟนตัวยงของ Endo แล้วเขาเนี่ยอยากให้กำลังใจ Endo เขาเชื่อว่า Endo เนี่ย น่าจะมีโอกาสแบบทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเซอร์ไพรส์แล้วกลายมาเป็นที่รักของแฟนบอลลิเวอร์พูลได้เลย Endo ทำได้สุดยอดมากในฟุตบอลเยอรมันแต่น่าสนใจและน่ารอดูตรงที่การย้ายมาลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็เป็น step ที่ใหญ่ ลิเวอร์พูลคือหนึ่งในทีมที่ใหญ่ที่สุดในอังกฤษใหญ่ที่สุดในยุโรป เป็นหนึ่งในทีมนะ ต้องมาดูว่าตัวของนักเตะจะทำได้ดีแค่ไหนถ้าย้ายมาทีมใหญ่เป็น step up แบบนี้ดีลนี้เป็นดีลที่มีความเสี่ยงเหมือนกันนิดหน่อย แต่มันก็เสี่ยงทุกดีลแหละต่อให้คุณจะไปซื้อตัวอื่นที่ค่าตัวแพงกว่ามันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้น Endo เป็นผู้เล่นที่เล่นเป็นทีมนี่เขาอธิบายให้ฟังนะมีการเล่นเป็นทีมทำงานหนักไม่มีอีโก้ของตัวเองนั่นเลยทำให้ผู้คนอาจจะไม่ได้มาพูดถึงเขาเยอะขนาดนั้น ไม่ได้ว่าเป็นแบบเป็นจุดสนใจขนาดนั้นแต่ว่าเขาคืออย่างที่บอก เป็นคนที่เล่นเพื่อทีมทำงานหนักและไม่มีอีโก้แต่นั่นแหละนี่คือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการทันทีตอนนี้หลังจากเสียเฮนโดเสียฟาบินโญไป Endo จะทำให้แฟนบอลเขาเชื่อว่านะ Endo เนี่ยจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลร้องว้าว หลังจากผ่านไปสักปีหนึ่งแฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะกลับมาคิดว่าเป็นการซื้อที่ฉลาดเลย อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้คือคนแรก มาดูคนต่อมาอันนี้เป็นแฟนบอลชาวญี่ปุ่น แฟนบอลลิเวอร์พูลชาวญี่ปุ่นและก็เป็นแฟนบอล ทีมชาติญี่ปุ่นด้วยเอาง่ายๆเขาดูทั้ง ลิเวอร์พูลแล้วก็ดูทั้งทีมชาติญี่ปุ่นแน่ๆเขาก็พูดถึง Endo ให้ฟังดังต่อไปนี้ผมสรุป คือมันก็มีหลายๆเรื่องที่พูดคล้ายๆกับพวกกูรูเยอรมันด้วยแต่เอาเรื่องที่พวกกูรูเยอรมันไม่ได้พูดถึงแล้วกันเอาเรื่องที่น่าสนใจเขาก็บอกว่า Endo เนี่ย นะ เป็นผู้นำความเป็นผู้นำของ Endo เนี่ยคือ1มั่นใจได้เลยว่า Endo กล้าส่งเสียงกล้าสั่งการเพื่อนๆมากกว่าพวกโกเมสมากกว่าพวกโกนาเต้แน่ๆพวกนั้นจะเป็นพวกแบบเงียบไม่ปากไม่พูดแต่ไม่ใช่กับ Endo Endo เป็นคนที่ปากพูดบุคลิกชัดเจนความเป็นผู้นำ แล้วก็ ถ้าเทียบกับมินามิโนะอดีตนักเตะของเราที่เป็นคนญี่ปุ่นเนาะคนแรกที่ย้ายมาอันนี้ถือว่าเป็นคนที่2เขาบอกว่าบุคลิกนิสัยก็ต่างกันมินามิโนะเราเห็นเลยว่าเป็นคนขี้อายใช่ป่ะเราบอกว่าเราทุกคนเห็น <laughs> ไม่ค่อยพูดยิ้มอย่างเดียวไม่ค่อยแสดงออกไม่ค่อยดุในสนามก็ไม่ค่อยดุเลยนะสังเกตป่ะนิ่งแต่ไม่ดุแต่แบบ Endo มันอีกคนอีกสไตล์นึงเลยแบบในสนามมันดุอ่ะ มันเข้าบอลเป็นเข้าบอลมันแบบบวกเป็นบวก ชนเป็นชนคือเป็นบุคลิกคนละแบบแล้วเป็นคนตรงไปตรงมาพูดด้วย นะฮะแล้วก็ ที่สำคัญพูดถึงความสามารถเนี่ยแฟนบอลญี่ปุ่นคนนี้เขาก็บอกว่ามี เล่นได้2เท้า มีความสามารถสามารถยิงประตูได้ด้วยไม่ใช่แค่ตัดเกมอย่างเดียวเท่านั้นแต่ไม่ต้องงงนะเขาคือกองกลางตัวรับแต่แค่ว่าสามารถทำแบบอื่นทำอย่างอื่นได้ด้วยไงไม่ใช่ว่ายืนปักหลักตัดเกมอย่างเดียวแต่สามารถ ยิงไกลยิงประตูสำคัญได้เล่นบอลได้2เท้าเลี้ยงบอลสามารถเลี้ยงมาเท้าซ้ายเลี้ยงเท้าขวาได้หมดนี่คือความสามารถความคล่องตัวของ Endo นะครับส่วนเรื่องภาษาอังกฤษแฟนบอลคนนี้ก็บอกว่าไม่ได้แย่ นะ Endo ภาษาอังกฤษ ไม่ได้แย่อาจจะไม่ได้ expert แต่ไม่แย่พูดได้สื่อสารได้แน่นอนแล้วก็นี่เป็นอีกเรื่องนึงนะฮะที่เขารู้สึกโอเคก็คือการที่จะมาช่วยบายเซติดพัฒนาเรื่องประสบการณ์บายเซติดอายุน้อยได้ Endo มา Endo จะช่วยมอบประสบการณ์ให้กับบายเซติดได้ แล้วก็ที่เก่งมากๆก็คือเรื่องลูกกลางอากาศแฟนบอลญี่ปุ่นคนนี้ย้ำเลยว่าเก่งมากเรื่องลูกกลางอากาศนะครับ สำหรับ Endo ทีนี้เมื่อวานนี้ นะครับใน stream เกม FIFA 4ผมก็ทำหัวข้อเกี่ยวกับ Endo ไปแล้วซึ่งผมก็เปิด พูดทั้งความรู้สึกแล้วก็เปิด ความเห็นจาก มาริโอโกเมสก็เคยอยู่สตุตการ์ดเหมือนกันก่อนที่จะเลิกเล่นนะเป็นตำนานทีมชาติเยอรมันทุกคนน่าจะรู้จักเนาะก็เดี๋ยวไปฟังในนั้นได้แต่สรุปโกเมสก็บอกว่าเนี่ย Endo ผมชอบเขามากๆเล่นกับเขาถ้าเกิดมีการแบ่งลงทีมผมขออยู่ทีม Endo 4-4 อย่างเงี้ยอยู่ข้าง Endo ชนะตลอด Endo เก่งมากอะไรแบบนี้คือมาริโอโกเมสบอกเลยว่า Endo เก่ง นะครับ ซึ่งอยู่ในนั้นแล้วในนั้นมันก็มีการในคลิปใน stream ตัวเนี้ยไปดูย้อนหลังได้นะครับมีการวิเคราะห์สถิติต่างๆจุดที่โคตรเก่งเลยและน่าประหลาดใจมากว่าส่วนสูงเพียงแค่178เซนติเมตรแต่ทำไมสถิติเปอร์เซนต์ไทต่างๆการโหม่งโคตรเก่งเป็นหนึ่งในตัวที่โหม่งเก่งที่สุดใน บุนเดสลีกาเยอรมันเลยอะ เปอร์เซ็นต์การโหม่งสำเร็จหรืออะไรก็ตามแล้วผมมานั่งดูคลิปไว้เพื่อนๆไม่รู้ว่าใครดูมั้งนะ ลองไปหาดูคลิปเจอเยอรมัน ญี่ปุ่นเจอเยอรมัน จังหวะที่เยอรมันโยนขึ้นมาแล้วตัวของ Endo จะต้องขึ้น take ตัวโหม่งแข่งกับกองกลางคู่ต่อสู้อะ ตัวเตี้ยกว่าคนเยอรมันแน่นอนอยู่แล้วแต่การขยโยกเข้าไปโขกอะ มันเหมือนเป็นคนที่อ่านจังหวะได้แม่นแล้วเข้าไปอะจังหวะ มันใช่อะเข้าไปแล้วปึกโหม่งเคลียร์เข้าไปโหม่งเคลียร์แบบ มันน่าประหลาดมากแค่178เซนติเมตรแต่กระโดดค่อนข้างสูงและ หาจังหวะโหม่งเก่งสถิติการโหม่งคือเป็นอันดับต้นๆของบุนเดสลีกาเยอรมันเลยอันนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่เราอาจจะ ก็มองข้ามไม่ได้นะครับอันนี้ส่วน stream เกมก็ฝากไปดูย้อนหลังได้นะครับ ทีนี้ครับมาดูมุมมองจากโรมาโน่บ้างว่าหลังจากนี้ลิเวอร์พูลจะซื้อใครหลังจากได้ Endo อีกหรือไม่ ผมนำแหล่งข่าวของโรมาโน่มาฝากกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับรถยนต์ SUZUKI ERTIGA SMART HYBRID นะครับราคาแรงท้าฝนเพียงเริ่มต้น 6.99 แสนบาทเท่านั้นนะครับมีโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันหรือเลือกผ่อน 4,999 บาทนี่ก็เลือกได้นะครับข้อเสนอพิเศษมากมายที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับก็ไปติดต่อได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับดื่มไม่ขับด้วยความห่วงใยจาก Suzuki Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการนะครับ ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับพูดในช่องของเขาเองนะครับใน YouTube นะฮะ YouTube Channel ของเขานะ ก็มีพูดถึงเรื่องของลิเวอร์พูลเรื่องของอัมรัมบัตอ่ะก็ตอบ2เรื่องนี้ไปพร้อมๆกันโรมาโน่ย้ำนะครับว่าถ้าพูดถึงโซฟิยานอัมราบัตตอนนี้ ลิเวอร์พูล นะครับ ได้แค่มีการติดต่อเอเย่นสอบถามเบื้องต้นเท่านั้นแต่ลิเวอร์พูลยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอใดๆให้กับทั้งอัมราบัตหรือแม้กระทั่งกับฟิออเรนติน่าก็ตามเป็นเหมือนแค่การโทรสอบถามสถานการณ์เฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย ลิเวอร์พูลก็รู้แล้วล่ะเมื่อโทรสอบถามสถานการณ์เฉยๆกับทางเอเย่นรู้เลยว่าค่าตัวเท่าไหร่ค่าเหนื่อยเท่าไหร่รู้หมด อยู่ที่ลิเวอร์พูลถ้าลิเวอร์พูลจะเอาลิเวอร์พูลคงยื่นไปแล้วแต่เนี่ยทำไมลิเวอร์พูลยังไม่เอาแสดงว่าลิเวอร์พูลกำลังประเมินหลายๆตัวเลือกในตลาดอยู่ณตอนนี้โรมาโน่ก็ยังย้ำนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เป็นตัวเต็งในดีลของโซฟิยานอัมราบัตไม่ใช่ลิเวอร์พูลครับเพราะว่าแมนยูคุยกับนักเตะไปเยอะมากๆแล้วใจนักเตะอยากย้ายไปแมนยูณตอนนี้ นะโอเคดังนั้นลิเวอร์พูลยังผิวเผินมากยังแค่ติดโทรสอบถามแต่ไม่ได้โทรคนเดียว นะครับโรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังแบบสำรวจตลาดกำลังแบบโทรหากองกลางหลายคนมากๆก่อนจะพิจารณากันตอนนี้ลิเวอร์พูลมีความคิดและกำลังพิจารณาว่าหลังจากจบดีล Endo แล้ว พวกเขา จะทำยังไงต่อพวกเขากำลังแบบสำรวจตลาดอยู่จริงๆถ้าเจอคนที่ใช่เจอโอกาสที่ใช่ค่าตัวเหมาะสม โรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลจะซื้อแน่แต่มันขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้นะ ดังนั้นสิ่งที่โรมาโน่ย้ำก็คือ ไม่ได้การันตี 100% นะว่าจะซื้อแน่นอน 100% แต่การันตีแค่ว่าสอดส่องในตลาดต่อแน่ๆจริงๆหามาเพิ่มอีกจริงๆแต่ไม่ได้การันตีว่าเป็นแผนไฟบังคับว่าต้องซื้อ 100% ให้เข้าใจกันตรงนี้ส่วนเรื่องราวของกาเฟนแบกเนี่ยโรมาโน่ก็อัปเดตด้วยนะครับว่าลิเวอร์พูลกับแมนยูติดต่อกาเฟนแบกจริง อยากได้กาเฟนแบกจริงชอบยังชอบอยู่แต่บาเยิร์นเนี่ย ยืนยันว่าไม่ขายดังนั้นต้องจับตาดูไปที่ท้ายตลาดรอดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงในช่วงท้ายตลาด 2-3 วันสุดท้ายอะไรแบบนี้ไหมว่าบาเยิร์นจะเปลี่ยนความคิดไหมถ้าสมมติบาเยิร์นเปลี่ยนความคิดหรืออะไรก็ตาม สองทีมนี้อาจจะร่วมเข้ามาล่า กาเฟนแบก ดังนั้นดีลกาเฟนแบกมันยังเป็นแค่การสอบถามเข้าไปและบาเยิร์นก็ยังคงมีจุดยืนเดิมๆคือไม่ขายดังนั้นมันก็ยังยากอยู่ครับในดีลนี้ นะครับ นอกจากฟาบริซิโอโรมาโน่ผมเอาอีกแหล่งข่าวด้วยนะครับที่ต้องบอกว่าน่าสนใจผมใช้คำนี้น่าสนใจนั่นก็คือเดวิดลินช์นะครับสายข่าว ลิเวอร์พูล tier 2นะครับก็ฟังได้เป็นวงในของลิเวอร์พูลเนาะ เขาก็ออกมาพูดถึงดีล Endo ที่จบไปที่แบบกำลังจะจบเนี่ยซึ่งวันนี้น่าจะจบนะ แล้วลิเวอร์พูลจะเอายังไงต่อกับดีล Endo ลิเวอร์พูลมองดีล Endo แบบไหนอันนี้มาดูมุมมองของนักข่าวสายหงส์บ้าง เขาบอกว่า Endo เนี่ย คือดีลที่ลิเวอร์พูลโอเคแล้วพร้อมที่จะมองข้ามเรื่องนโยบายอายุผู้เล่นเนาะเพราะโดยปกติแล้วลิเวอร์พูลจะซื้อผู้เล่นอายุไม่เกิน25ปีแล้วก็ต้องมีพรสวรรค์มีพื้นที่ในการพัฒนาต่อเพื่อก้าวเป็นนักเตะระดับโลกได้ลิเวอร์พูลมักจะมีนโยบายแบบนั้น 90% เลย แต่ส่วนน้อยมากๆที่ จะมองข้ามเรื่องอายุแล้วมาซื้อ ดีลเนี้ย มันเป็นดีลที่ลิเวอร์พูลพร้อมมองข้าม ลิเวอร์พูลไม่ได้มองว่าจะเอา Endo มาใช้แบบโอ้โหใช้จนลูกบวชไม่ได้แบบนั้นอย่างน้อยเอามาใช้แบบระยะสั้นอะคำว่าระยะสั้นคือปี2ปี3ปีเอามาเป็น อาจจะเป็นตัวจริงช่วงแรกแล้วก็หมุนไปเป็นตัวสำรองช่วงหลังเป็นตัว backup อะไรแบบเนี้ย คือไม่ย้ำนะครับว่าไม่ได้เอามาเพื่อแบบโอ้โหเป็นตัวจริงยาวๆตลอดกาลไม่ใช่ครับ แต่แน่นอนลิเวอร์พูลต้องการหนึ่งสิ่งด้วยก็คือมันสอดคล้องกับที่ลิเวอร์พูลพูด ในการแถลงข่าวเมื่อที่คล็อปพูดในการแถลงข่าวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือคล็อปอยากได้ผู้เล่นมากประสบการณ์แบบเจมส์มิลเนอร์มาที่สามารถช่วยน้องๆช่วยอะไรได้หลายๆอย่างแล้วก็สามารถเป็นคนที่ลงมาปิดเกมได้เป็นคนที่ลงมาปิด job ได้แบบเจมส์มิลเนอร์ซึ่งด้วยประสบการณ์ของ คนเนี้ย เขาน่าจะสามารถลงมาปิดเกมได้อย่างที่คล็อปต้องการได้ด้วย ดังนั้นตรงนี้ Endo ในเบื้องต้นที่เดวิดลินเชื่อก็คือเป็นการแก้ไขปัญหา เฉพาะหน้า ไม่ใช่เฉพาะหน้าเป็นปัจจุบันแก้ไขทันด่วนก่อนระยะสั้น แต่ในเรื่องของตัวแทนระยะยาวสำหรับกองกลางตัวรับเนี่ย ลิเวอร์พูลเพิ่งใช้เงิน16ล้านก็คือดีล Endo ดังนั้นยังเหลือเงินอีกเป็น100ล้านอ่ะ มันก็น่าจะมีเงินไปซื้อกองกลางตัวรับเพิ่มอีกคนหนึ่งได้ ซึ่งถ้าให้ตัดชื่อใครออกไปบ้างนะครับในมุมของเดวิดลินช์บอกว่าตัดตอนนี้เราสามารถตัดพาวลินยาออกไปได้เลยเพราะเราได้ Endo ที่อายุ30ปีมาแล้วเราคงไม่ไปซื้อ28ปีอย่างชูอัลปารินยาของฟูแล่มหรอกไม่อย่างนั้นก็จะเป็นการซื้อคนแก่2คนถูกป่ะครับ มันไม่ make sense ลิเวอร์พูลได้ตัวประสบการณ์ตัวปกคลุมพื้นที่ตัวแบบเล่นสารพัดประโยชน์ตัวปิดเกมมาแล้ว ตัวใช้การได้เลยมาแล้วฉีกเหมือน มาม่าครับฉีกซองแล้วเติมน้ำร้อนแล้วทำได้เลยก็คือ Endo มาแล้ว เป้าต่อไปของลิเวอร์พูล เดวิดลินบอกว่ามันจะเป็นคนที่มีอายุไม่เยอะ อายุดีฝีเท้าสามารถพัฒนาต่อได้มีช่องว่างสามารถพัฒนาต่อได้เป็นนักเตะระดับโลกได้นั่นคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลกำลังมองหาในส่วนของชิคดูกูเล่เขาบอกว่าอันนี้น่าสนใจมากตอบโจทย์ติ๊กทุกข้อทั้งอายุฝีเท้าช่องว่างในการพัฒนาฝีเท้าต่อได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแล้วด้วยกับคริสตัลพาเลซ1ซีซั่นดังนั้นการปรับตัวก็อาจจะไม่เยอะมากอันนี้ก็ติ๊กถูกหมด โอเคแล้วก็ชื่อของบูบาก้ากามาร่าแล้วก็ดักลาสลุยส์ก็ยังเป็นอีก2ชื่อที่เดวิดลินช์พูดถึงด้วยว่าอันนี้ก็น่าสนใจดังนั้นใครก็ตามที่ลิเวอร์พูลจะซื้อ ที่ใช้คำว่าซื้อเพื่ออนาคตด้วยและเป็นระยะยาวด้วยเนี่ย ก็จะอิงตาม คุณสมบัติเหล่านี้ ซึ่งต้องบอกว่าดูกูเล่ตอบโจทย์ณเวลานี้ครับ ไหนๆพูดถึงดูกูเล่แล้วอัปเดตเท่าที่พอจะอัปเดตได้แล้วกันมีดอมสมิธนะครับดอมสมิธบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยวางเป้าหมายดูกูเล่เป็นกองกลางอันดับหนึ่งที่จะเสริมทัพ ต่อจากเอ็นโดนะ โดยทางพาเลซตั้งค่าตัวไว้เบื้องต้น70ล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลเชื่อว่าจะสามารถซื้อได้ในราคาที่ต่ำกว่า58ล้านปอนด์ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันมีส่วนต่างถึง12ล้านเลยลิเวอร์พูลเอาความเชื่อมาจากไหนว่าจะเซ็นได้ราคาต่ำกว่า58ล้านผมก็ไม่มั่นใจ นะครับไม่มั่นใจส่วนทางสายข่าวของลอนดอนอย่างเช่นเจคอบสไตเบิร์กก็บอกว่าตอนนี้ทางเวสต์แฮมอ่ะไม่ใช่เวสต์แฮมคริสตัลพาเลซอ่ะรอเลยเหมือนกับเตรียมพร้อมเลยรู้ว่าลิเวอร์พูลจะต้องมีการเข้ามาคุยและยื่นข้อเสนอแน่ถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ผมว่าลิเวอร์พูลน่าจะเริ่มติดต่อคริสตัลพาเลซเริ่มคุยเบื้องต้นกันแล้วล่ะแต่ถามว่ายื่นข้อเสนอหรือยังอาจจะยื่นปากเปล่าคุยปากเปล่าแล้วหรือเปล่ายังไม่ได้ยื่นทางการ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นแต่ลิเวอร์พูลน่าจะเริ่มคุยกับคริสตัลพาเลซแล้ว นะครับก็รออัปเดตไปเรื่อยๆแล้วก็อีกหนึ่ง เรื่องสำคัญที่มันเชื่อมโยงกันแบบ ปลายๆเชื่อมโยงกันแบบว่ามีลูกหลงชนกัน ก็คือนี่ฮะทุกคนน่าจะรู้จักนะครับคนซ้ายไมเคิลโอลิเซ่ส่วนคนขวาเนี่ยคือสตีฟแพริสประธานสโมสรคริสตัลพาเลซเมื่อวานนี้คดีพลิกเลยฮะก็คือ ตัวของโอลิเซ่ต่อสัญญานะครับกับทางคริสตัลพาเลซเฉยเลยแล้วดูเหมือนว่าตัวนักเตะจะไม่ย้ายไปเชลซีแล้วด้วยก็คือจะอยู่กับทางคริสตัลพาเลซต่อ แล้วก็ในสัญญาใหม่ก็น่าจะเป็นการเพิ่มค่าฉีกสัญญาลงไปด้วย นะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นถามว่ามันเกี่ยวกับลิเวอร์พูลยังไงคืออย่างนี้ฮะมันมีข่าวว่าคริสตัลพาเลซเขาไม่อยากเสียผู้เล่นตัวหลักหลายคนพร้อมกัน ถ้าเสียโอลิเซ่เขาก็จะไม่อยากเสียดูกูเล่ แต่ตอนนี้ถ้าเขาไม่เสียโอลิเซ่แล้วเชลซีดีลกับโอลิเซ่ถ้าเกิดล่มไป มีโอกาสที่จะล่มสูงแล้วเพราะต่อสัญญาไปแบบนี้ มันทำให้พอเขาไม่ต้องเสียโอลิเซ่เขาอาจจะพร้อมปล่อยดูกูเล่ได้ง่ายขึ้น มันเป็นปัจจัยที่ห่างๆ นะอันนี้ก็พูดให้ฟัง นะครับ โอเคส่วนนี่ครับ อีกหนึ่งสายข่าวเอ็ดแอรอนของ The Guardian ก็บอกว่าทาง พาเลซเนี่ยกำลังมีการพูดคุยกับศาลกำลังปรึกษาหารือว่าจะฟ้องร้องต่อศาลนะครับว่ากรณีที่เชลซีแอบติดต่อโอลิเซ่ลับหลัง โดยไม่ได้รับอนุญาต นะเขาจะฟ้องร้องเชลซีนะฮะสำหรับทางคริสตัลพาเลซ สตีฟแพริสไม่พอใจกับพฤติกรรมของทางฝั่งเชลซีที่ทำกับในดีลโอลิเซ่ที่ไปคุยก่อนจนรู้ว่ามีค่าฉีกสัญญา นึกภาพไหมค่าฉีกสัญญานี้มันซ่อนเอาไว้อะ แต่คุณไปรู้ก่อนเนี่ยอันนี้เขาก็ไม่พอใจอะนะเขาก็ไม่พอใจเขาก็ฟ้องร้องนะ ก็รอดูว่าเขาจะฟ้องร้องเชลซีจริงหรือเปล่าเนี่ยแต่ทีนี้เอ็ดแอรอนก็พูดเหมือนกันว่า ลิเวอร์พูลสนใจจริงนะครับสำหรับดูกูเล่ เขาก็ย้ำด้วยส่วนอันเดรเนี่ยก็ ข่าวจากบราซิลก็ยังคงยืนยันชัดเจนว่าถ้าจะรอซื้อมกราได้เลยราคาไม่แพงด้วย25ล้านยูโรบวกกับใส่เงื่อนไขการขาย 20% ให้สักหน่อย ส่วนแบ่งการขาย 20% ในอนาคตให้สักหน่อยนี่คือถ้ามกราคมต้องซื้อด้วยราคานี้ แต่ถ้าคุณจะเอาเลย จ่าย40ล้านยูโรเท่านั้น40ล้านยูโรก็30กว่าล้านปอนด์แต่ลิเวอร์พูลยังไม่ยอมจ่ายผมก็ไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลกำลังประเมินอยู่หรือเปล่าหรืออะไร หรือลิเวอร์พูลจะรอซื้อมกราคมซึ่งราคาถูกกว่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูสำหรับอันเดร นะครับ ส่วนอินาซิโอเรียกได้ว่าน่าจะจบครับเราน่าจะหมดหวังในการเซ็น อินาซิโอ นะเพราะว่า ก่อนหน้านี้อันนี้เอาข่าวล่าสุดนะครับฟาบริซิโอโรมาโน่ confirm แบบ exclusive เลยนะครับว่านักเตะใกล้ที่จะต่อสัญญากับสปอร์ติ้งลิสบอนออกไป แล้วการต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นการเพิ่มค่าฉีกสัญญาด้วยจากเดิมอยู่ที่ประมาณ40ล้าน จะเพิ่มขึ้นไปเป็น60ล้านนะครับ ผมก็เลยคิดว่าลิเวอร์พูลคงไม่เอาแล้วเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลจะเอา อินาซิโอนะ ลิเวอร์พูลต้องเอาตั้งแต่ตอนมีค่าฉีกสัญญา40ล้านแล้ว และตอนนี้ไปต่อสัญญา ค่าฉีกสัญญา60ล้าน ถ้าลิเวอร์พูลไปฉีกสัญญาตอน60ล้านลิเวอร์พูลก็โง่มากครับโง่ในชนิดที่40ล้านมึงไม่ฉีกสัญญาละมาฉีกทำไมตอน60ใช่ปะดังนั้นผมรู้สึกว่าดีลนี้เราไม่ต้องคาดหวังนะครับไม่น่าเกิดขึ้นได้ระหว่างลิเวอร์พูลกับอินาซิโออาจจะตัดออกไปชื่อหนึ่งแต่ชื่อที่โผล่เข้ามาใหม่แล้วก็หลายคนเคยพูดชื่อนี้กับผมนะ คนนี้เขาชื่อว่าฮินคาปี้ เปียโรอินคาปี้เป็นกองหลังเอกวาดอร์นะก็ทีมชาติเดียวกับ ไกเซโดแหละนะครับแต่นี้คนนี้เป็นกองหลัง ซึ่งมีคนเคยพูดชื่อนี้กับผมแต่ผมก็บอกว่าเอ้ยมันยังไม่มีข่าวเลยไม่มีข่าวเลยแต่ล่าสุดมี footballtransfers.com นะครับเป็นสื่อในเยอรมันที่รายงานเกี่ยวกับข่าวฟุตบอลเขาก็รายงานนะครับว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในทีมที่ตอนนี้ให้ความสนใจเปียโรอินคาปี้ปัจจุบันเปียโรอินคาปี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณเท้ากระดูกเท้าแตกแต่ว่าใกล้จะกลับมาแล้วเขาบอกว่าประมาณปลายเดือนนี้ปลายเดือนสิงหาคมนักเตะจะกลับมาฟิตพร้อมลงสนามได้ดังนั้นมีโอกาสเหมือนกันที่ลิเวอร์พูลอาจจะเซ็น เปียโรอินคาปี้ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลเขาบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังมองหาเซนเตอร์ตัวเท้าซ้ายอ่ะเขารู้ด้วยนะ แล้วก็ชื่อมีตั้งหลายคนก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับมิกกี้ฟันเดอร์เฟนมีข่าวกับเลโคลูเกบ้า อะไรพวกนี้นะครับ ข้อมูลที่เขาได้รับมาแต่ฮินคาปี้เป็นหนึ่งในนั้นก็เป็นกองหลังเท้าซ้ายเนาะอายุกำลังดีอายุ21ปีส่วนสูง184ก็อาจจะเป็นหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์หรือเปล่าอันนี้ก็รอดูครับ รอดูเป็นชื่อที่เพิ่งโผล่เข้ามาแต่ผมยังไม่ confirm ว่าสื่อเจ้านี้มีความน่าเชื่อถือระดับไหนประมาณไหน ส่วนริกเอลฟริงนะครับคนนี้ก็เป็นสายข่าว tier หนึ่งของ PSV นะฮะ เขาก็ confirm ว่าลิเวอร์พูลได้มีการติดต่อมายัง ผู้จัดการส่วนตัวหรือว่าเอเย่นต์นะครับของ โจฮันบากาโยโกเป็นปีกดาวรุ่งวัย 20 ปีของ PSV ที่แบบออกพรสวรรค์สูงนะฮะ พูดคุยถึง condition สถานการณ์ต่างๆแล้วก็ค่าตัวต่างๆว่ามีความเป็นไปได้ไหมหลายคนก็สงสัยว่าเราจะเอาปีกทำไมมันก็มีการถกเถียงกันว่าปีกเราก็ครบแล้ว อาจจะเอามาเพื่อเป็นตัวแทนซาร่าในระยะยาวไหมแต่ทั้งนี้เบื้องต้นมันเป็นแค่การสอบถามเข้าไป พูดคุยสอบถามเบื้องต้นเข้าไปเราก็ยังไม่รู้ว่าลิเวอร์พูลจะซื้อจริงหรือเปล่าอาจจะแค่ถามก่อน เป็นเรื่องปกติเราจะซื้อของเราจะอะไรเราจะไปซื้อเสื้อผ้าเราจะไปซื้ออะไรเราก็ต้องถามรายละเอียดก่อนถูกไหมฮะมันก็เป็นเรื่องปกติ ทิ้งท้ายกันที่สนามแอนฟิลด์ของเรานะครับแอนฟิลด์โรดที่กำลังต่อเติมอยู่เจอปัญหาเล็กน้อย เมื่อวานนี้คนงานก่อสร้าง ทีมช่างต่างๆถูกสั่งนะครับ ถูกบริษัทแม่ครับสั่งให้ออกจากสนามแอนฟิลด์มาก่อนเบื้องต้น หลายคนก็สงสัยว่าแล้วมันจะ เกิดอะไรขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อเกมวันเสาร์นี้ไหม นะก็ต้องบอกแบบนี้ครับลิเวอร์พูลออกแถลงการณ์ครับว่า ทาง บริษัทผู้รับเหมาที่ชื่อว่า Buckingham Group เนี่ยนะครับ ที่ต่อเติมสนามให้เนี่ย เขาขอเบรกการทำงานก่อนช่วงหนึ่ง เพราะขอยื่นเรื่องการแต่งตั้ง ฝ่ายบริหารใหม่ก่อน ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ เนี่ย appoint administrator อะไรเนี่ยนะครับเหมือนกับเขาน่าจะมีปัญหา ในภายในเขาอะครับขอไปแต่งตั้งพวกผู้บริหารอะไรให้เสร็จสิ้นก่อนแต่ลิเวอร์พูลยืนยันครับว่าเกมวันเสาร์นี้ที่จะเจอกับบอร์นมัธสนามใช้การได้ปกติ tier ล่างอะ tier ล่างก็คือเห็นไหมแถวล่างอะที่นั่งมันนั่งได้ปกติแล้วดังนั้น tier ล่างนั่งได้แต่ tier บน ไม่สามารถนั่งได้ ยังไม่พร้อม tier บนนะครับทีมงานก็ ช่างก็ไม่อยู่แล้วด้วยต้องรอเขากว่าจะกลับมาทำงานอีกทีหนึ่งแต่ว่าทั้งนี้ครับลิเวอร์พูลในแถลงการณ์ก็บอกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวทางลิเวอร์พูลจะประสานงานร่วมกับบัคกิ้งแฮมกรุ๊ปเนี่ยเพื่อ หาวันกำหนดการกลับ มาทำต่อ มาต่อเติมต่อให้เสร็จเนี่ย จำได้ไหมครับผมเคยพูดว่ากำหนดการแอนฟิลด์ ที่สามารถใช้งานได้เต็มรูปแบบด้านบน tier บน ที่นั่งด้านบนสามารถใช้ได้ด้วยเนี่ยน่าจะเป็นตุลาคมประมาณกลางเดือนตุลาคมแต่มันอาจจะมีการ delay เพิ่มแล้วล่ะในเมื่อแบบมันมีปัญหาภายในของผู้รับเหมาแบบนี้นิดหน่อยเนี่ย ก็รอติดตามกันดูในอนาคตว่าจะยังไงต่อรออัปเดตกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปฝากกด Subscribe กดกระดิ่งให้หน่อยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับวันนี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ